โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น MacBook Pro เอ้ยโทษนะครับ เป็น MacBook Retina สิบสอง นิ้ว ปี สองพันสิบหก นะครับ ให้ดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้สเปคจะเป็น สักครู่นะครับ โอเค สเปคจะเป็น Dual Core M สาม นะครับ Ram แปด Storage สองห้าหก นะครับ ตัวนี้ ส่วนรอบชาร์จ ตัวนี้ลง โอ เอส ตัวล่าสุดไว้แล้วนะครับ <coughs> รอบชาร์จจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ รอบเท่านั้นครับ นี่นะครับ เครื่องก็รวมๆก็สภาพดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆเครื่อง นี่นะครับ ตัวนี้เป็น Keybord นอกนะครับ แต่ว่าใช้ภาษาไทยติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ <coughs> จอสวยๆเลยครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องดีกว่า ตัวนี้ตัวสี Space Grey นะครับ คนหาใช้เยอะมากนะครับ ตัวนี้ สภาพรวมๆก็สวยนะครับ ริ้วรอยมีเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานแต่ไม่เยอะครับ นี่ครับ ริ้วรอยเล็กน้อยครับ ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าตามมุมตามอะไรก็สวยนะครับ ผมว่านะ ให้ดูรอบๆเครื่องก่อน ตัวนี้ขายแล้วนะครับ แต่ผมมาลงรีวิวให้ดูนะครับผม พอดีลูกค้าจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว รอส่งอย่างเดียวครับ แต่ก่อนส่งขอรีวิวหน่อยนะครับ เครื่องสวยครับ สี Space Grey การใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ แอปอะไรผมจะลงไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะมีพวก เนี่ยครับ เกี่ยวกับตัดต่อวิดีโอแต่งรูปอะไรพวกนี้ครับ นะครับ ให้ดูชัดๆ Final Cut Logic.pro SketchUp อันนี้ก็ตัดต่อวิดีโอแต่งรูปมีให้ครบครับ Microsoft Word มีครบครับ ใช้งานได้เลย นี่นะครับ รวมๆก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้ ลำโพงตัวนี้เสียงดีมากครับ เป็นจอ Retina นะครับ ตัวนี้นะ เหมาะพกพาแต่งรูป ตัดคลิปอะไรพวกนี้ทำงานได้อยู่สบายๆครับ มันเบามากครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะ ใครสนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมขายไปแล้วนะครับ ก็มีตัวอื่นอยู่หน้า Facebook นะครับ สนใจก็ลองดูตัวอื่น สอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ MacBook Retina สิบสอง นิ้ว สองพันสิบหก นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม เครื่องก็สวยนะครับ จะมีแบบนี้มาบ่อยๆนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ